ในชีวิตฉันนะ ไม่เคยคบคนอื่นเลยนอกจากพี่วุฒิ แล้วฉันจะอยู่ยังไงโดยไม่มีเขาอะ ฉันไม่เหลือใครเลย ฉันเป็นลูกค้าของคุณทยาแล้วก็เป็นแฟนคลับของเขาด้วยฉันมีสิทธิ์ที่จะถ่ายรูปกับผลงานของเขาก่อนคนอื่น
สวัสดีครับแฟนคลับ นี่คุณจะไม่กรี๊ดผมหน่อยเหรอครับ คุณเป็นแฟนคลับผมนะ
คุณทยา
นั่นไงจำผมได้ด้วย แต่ก็ได้สิเนอะคุณเป็นแฟนคลับผมนี่
คุณจะหาเรื่องอะไรฉันอีก
เปล่าครับผมแค่นัดคุยงานลูกค้าแล้วเพิ่งเลิกอะฮะก็เลยว่าจะหาอะไรกินก่อนกลับบ้านซะหน่อย สนใจไปด้วยกันไหมครับหาอะไรกินซะหน่อยจะได้หายเมา
ไม่ล่ะฉันกินไม่ลง
สภาพแบบนี้ถูกเทมาเหรอครับ
นี่คุณ ไม่มีมารยาทหรือไงสนิทกันขนาดไหนเหรอถึงมาถามฉันแบบนี้ได้อะ
ก็ไม่นี่ครับ แต่ผมอยากสนิทกับคุณมากกว่านี้นะ ผมคิดว่า คุณอาจจะต้องการระบายอะไรในใจให้ใครสักคนฟังนะครับ
ฉันอกหัก
ผมก็เคยอกหักครับมันเป็นเรื่องปกติอะคุณ
แต่สำหรับฉันมันไม่ปกติ ใครๆเขาก็รู้กันว่าฉันกับพี่วุฒิรักกันมาตั้งนาน แต่อยู่ๆเขาก็ทิ้งฉัน ไปแต่งงานกับผู้หญิงที่เพิ่งรู้จัก และกำลังจะมีลูกด้วยกัน
แฟนคุณชื่อวุฒิเหรอครับ อย่าบอกนะว่าชื่อภาวุฒิอะ
ใช่
คุณเป็นแฟนคุณภาวุฒิจริงๆนะเหรอ
คุณรู้จักพี่วุฒิด้วยเหรอ
นักธุรกิจใหญ่โตขนาดนั้นใครๆก็รู้จักครับคุณ
ในชีวิตฉันนะ ไม่เคยคบคนอื่นเลยนอกจากพี่วุฒิ แล้วฉันจะอยู่ยังไงโดยไม่มีเขาอะ ฉันไม่เหลือใครเลย ฉันไม่เหลือใครอีกแล้ว
หากคืนนั้นเป็นเพียงแค่ฝันละเมอ แล้วทำไมภาพเธอเป็นสิ่งเดียวที่ชัดเจนภาพที่กอดเธอซ้ำๆภาพที่จูบเธอย้ำๆทุกสิ่งที่ฉันทำจากหัวใจ เธอหากคืนนั้นเป็นเพียงแค่ฝันจริงๆฉันจะยอมหลับไปโดยไม่ตื่นเพราะหัวใจบอกซ้ำ